เตรียมไว้ให้แล้วนะฮะสตังค์เชิญทางนี้ฮะสตังค์
ส่งทีมน้ำพริกคว้าชัยกลับบ้านกัน
อันนี้น้ำพริกเผาบางช้างคุยกับคุณยายหน่อยนะฮะ
แล้วก็พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้ำพริกท้องถิ่นมาแล้วมากมาย แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ต้นอนุสรณ์ตีปยานนท์หนึ่งใน commentator รายการยกพลคนน้ำพริกอยากให้คุณผู้ชมได้รับมากไปกว่าเรื่องของการขึ้นแท่นรับรางวัลก็คือ
กรรมการชิมอันนี้คือ ถั่วเน่านะของลี้ อันนี้ละโอ้โห ยังไงบ้างครับไม่เห็นเงยหน้ามองใครเลยทีม
เรื่องของความยั่งยืนทางอาหารค่ะ
commentator ประจำรายการนะ
และการสร้างความภูมิใจให้กับแต่ละชุมชน
เรามีคณะกรรมการจากข้างนอกอีก 4ท่าน
ซึ่งอาจารย์ต้นบอกด้วยว่าความภูมิใจค่ะว่ามันเกิดขึ้นแล้วในรายการยกพลคนน้ำพริกของเราค่ะ
ถ้าอาจารย์ตำ
ช่วงเวลาที่มี 50 ทีม 20 ทีม 12 ทีมมาจนถึง 5 ทีมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ เราได้เห็นคนที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยออกไปสอยลูกมะสังจากต้นมะสัง เราได้เห็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเข้าป่าไปเก็บใบทำมัง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือภาพที่เราอยากเห็นตั้งแต่ต้น เราอยากเห็นกลุ่ม ชุมชน หมู่บ้าน ไปจนถึงนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ของคนที่ตำน้ำพริกเนี่ยออกมาประกาศความเป็นฉัน ไม่ได้ประกาศแบบอวดอ้างตัวเอง แต่ประกาศสิ่งที่มันมีรากลึกอยู่ในชุมชน สิ่งที่มันมีรากลึกอยู่ในวัตถุดิบรอบๆตัวเขา ผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจมากว่ามันมาถึงจุดที่เราคาดหวังและเราได้เห็นอย่างนั้นจริงๆ
รายการยกพลคนน้ำพริกยังเหลืออีก 2 ตอนสุดท้ายก่อนจะลาจอไปสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ อาจารย์ต้นก็หวังว่าสิ่งที่ได้จุดประกายเอาไว้ในรายการ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เบื้องหลังน้ำพริกแต่ละถ้วย รวมไปถึงวัตถุดิบของแต่ละชุมชน จะเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญ และส่งเสริมการเรียนรู้ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ
เราต้องการให้สิ่งนี้ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนจุดพลุนะครับ อาจจะเป็นไฟ ที่ไม่สว่างนัก แต่ขอให้มันจุดนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แบบเทียนเข้าพรรษาเนี่ยอยู่ให้ครบ 3 เดือนนะไม่ใช่พลุวูบขึ้นมา 30 วิ แล้วทุกคนก็เดินกลับบ้าน ประทับใจภาพเห็นแค่ช่วงเวลาเสี้ยววินาที เราต้องการความสว่างที่ไม่มากแต่อยู่นาน นะครับ
ได้ทีมผู้ชนะไปแล้ว แต่รายการของเรายังไม่จบลงอย่างสมบูรณ์นะคะ พรุ่งนี้ยังมีเนื้อหาสาระให้รอได้ติดตามกัน เรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบเด่นๆ ที่แต่ละทีมน้ำพริกเขาได้นำเสนอไปแล้วในรายการเนี่ยยังมีประเด็นอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจ ติดตามชมวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน เวลา 14:05 น.ทางหน้าจอ ThaiPBS ค่ะ